สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเฮา เลิกแล้วเลิกแล้ว เก็บของเก็บของแล้วพี่น้อง เพิ่นได้เก็บขยะแล้ว เก็บกวาดขยะแล้ว สถานที่พี่น้อง สถานที่อยากแคบ มีตลาดขายของ ตื่นตื่นตื่น เก็บไฟพี่น้อง เก็บไฟเก็บไฟ วิธีพี่น้อง
สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน
ว้าโธ่ <laughs> เอาประเทศลงมาพี่
เรียนเลย
ได้มาแต่ไสล่ะพ่อ บักม่วง
เอ้ยติง
ฮะ
เขาเป็นตะไปแท้ประเทศลาวเขานั่งกินหมูกระทะในน้ำ
เออ
อู้บ้านเขาแม่เนาะ
บรรยากาศ
อืม
ดีคัก
พ่อได้หยังกินน่ะ แซ่บบ่จ้า
<laughs>
บ่แซ่บตอนโตย่างมา
เนี่ยพ่อขอกับแม่หนุ่ยคือกันบ่นี่
โอ้ยเอาส่วนไหนมาคิด
ฮะ ฮะของงานกับแม่หนุ่ยบ่นี่
งามกว่า
โอ้โอ้
เก็บของแล้วไปหนู
วันนี้ขอให้อีพ่อมันหมานเด้อได้เงินหลายๆตกตกมันหมาน
เมื่อวานเขาปิดวงเสียงอีสาน งูเขียวใหญ่แล่นเข้าตู้เสื้อผ้ายายเย็น พ่อตาเยอว่า พ่อตาเยอว่า เออฮู้แล้ว อัน ให้ลูกให้เต้าเขามันมันพู้นน่ะไปหาเขาน่ะงูก็แล่นออกจากตู้เสื้อผ้าว่ะ
อืม
งูเขียวตัวบักใหญ่มาแล่นเข้าตู้เสื้อผ้าเข้าไปแล้วบ่ออกมา พ่อพ่อพ่อใหญ่เยอว่าเออฮู้แล้วล่ะ ไปหาลูกหาเต้าให้เขาลูกเต้าเขามันหมานพู้นว่าซั่นแล่นออกมาจากตู้เสื้อผ้าเลยงู
อืม
เมื่อวาน
อืม
เมื่อวานปิดวงวะแม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นปิดวงเมื่อวานปิดแล้ว
ปิดแล้วบ่
อืม เลขบ้านเขาเจ้าตัวใดล่ะ
สี่สี่เด้
แม่
สี่สี่สี่
อืม
บ้านเลขที่ยายเย็นบ้านเลขที่พ่อใหญ่เยอะสี่สี่สี่บ้านตองปี
บ้านเลขที่เขาเจ้า สี่สี่ว่าสิคืออยู่เดะล่ะเนาะพ่อ
อืม
สี่สี่ก็ได้
โอ้ของเก่าห้ามใส่เขา
<laughs>
อย่าฝ่าเบา
ของเก่าว่าทันใช้ว่าติ
ไปกัน
ถ้าอยู่บ่ บ่เบิดหลายปานใด คันแม่นคันแม่นเขารับ มันส่งอันนี้พอได้เด้แปดเจ็ด
อืม
พ่อมีอยู่
สงสารเนาะ
มันถูกแม่นบ่พ่อ
เขาส่งส่งส่งอันนี้ส่งช้าโพด
คือ ลูกไผ่บ่อ่านมันมันมันบ่ายสองครึ่งแล้วเนาะ
เออ
เขารับแค่บ่ายโมง
เก็บได้เลยเว้ย
อืม บ่น้ำบ่บ่ละลายง่ายเด้น้ำแข็งเหลี่ยมนี่มันมันแน่น มันมันได้แล้วแหม มันมันทนกว่าน้ำแข็งกลมหุ่นอันเหลี่ยมแหม
มันหนากว่ากัน
อืม มันคือน้ำแข็งอันถ้าแม่นทานก็แม่นทาน
ท่านหมู่เขาอัด
ทาน เออทานเขาอัดได้
อัดเหลี่ยมๆนั่นน่ะ อัดมันเป็นเหลี่ยมๆ
เมื่อคืนข้อยฝัน ฝันว่ามีคนมาเอิ้น แม่นุ้ยแม่นุ้ยเขาเอาทองมาคืนเจ้าแล้วว่าซั่น
อ่า
กำลังสิแล่นไปเบิ่งหูเมียซ้ำ
แน่จั่งซั้นแหล้ว แล้วบ่
เออ
ได้คืนซ้ำ
กำลังสิแล่นไปเอาเขาว่าน่ะมันวางไว้หั่นเพิ่นว่า บัด หูเมียก่อนเลยบ่ทันได้ซ้ำห่าแม่เอ้ย
เฮ้ย
มีคนมาเอิ้นว่าน่ะเขาวางไว้หั่นน่ะไปเอาแม่เขาเอามาคืนเจ้าแล้วเพิ่นว่า
สอยพ่อคือจั่งมันสินั่นแท้นั่นเบิ่งเด้อนั่นห่ามันขาดนั่นน่ะ
นั่นสิขาดอีกแล้วนั่น นั่นนั่น
ขาดบ่ฮู้เมียเด้นั่นน่ะ
แม่นความแม่นั่นนั่น
มันไปหยังเหรอ
แม่น แก่ทางนี้พ่อ
คือว่ามันแท้
นั่นนั่น
อืม
ท้องโป่งนั่นมันสิขาดถอดรถนั่นมันหา
นั่นนั่น มันสิ
โอ้ย
ใส่
ขาดแล้วตัวนั้น
มันหลายเหลี่ยมแล้วตัวนั้นแน่นุ่ยนั่นน่ะหม้องคอนั่นก็แม่นตัวนั้นมันสิโอ้ย มันสิขาดหลายหม้องแล้วนะ
นี่ยุคตารางนี่ยังคักนี่นี่
เออ
เศร้าหังเสียบางหนึ่งสองบาทสามบาทถอด
เออ
เอาไปขายเปลี่ยน
สุดท้ายแล้วเด้อ
ท่านก็ไปเปลี่ยนเส้นใหม่พ่อย้านมันขาดเหี่ย
เป็นน้อยๆเนาะ
ขาดแล้วถอดเลยถอดเลยเดี๋ยวเหลือจริงๆเดียวเนี่ยเศร้ามันจี
เอาตันเอาตันตันนั่นน่ะน้อยๆเส้นน้อยๆก็เอาเอาตันตันนะ
เออ
เท่าไหร่จักบาทเนี่ย
อันนี้บาทเดียว
บาทหนึ่งมันโป่งจน
เปลี่ยนมาก็สามพันกว่าพุ่น
ก็สามพันเนี่ย
ที่ว่ามันขาด
พ่อ ทั้งมันหนักกี่นำเด้
จะเอายังมาหอยมั้ง
ไม่อันนี้มันบ่แม่นแนวหอยมันได้นี่
มันหนัก
แม่
<laughs> มันต้องเอาทอง
บ่แม่นบ่แม่นว่าพระบ่นั่นดิมันต้องเอาท้องหอยท้องเพราะว่าเงินเจ้ามันไปกัดท้องเจ้านั่น
มันต้องเอาทองนำกัน
เอาทวงซื่อเนี่ย
ทั้งมันหนักทั้งมันหนักนำแหมพ่อ มันสิขาด หางจักไปเรียนมันขาดบ่ฮู้เมียเด้
อืม
ถอดออกเลยหังช่วยแล้วช่วยอีกเกิน
ขาดก็บ่ฮู้เมียซ้ำเด้ผู้เฒ่านั่น
เปิดได้นะ
อ๋อเพราะว่าถ้าพูดเฒ่าแล้วเฒ่าได้ขาดมา
ว้ายบัดนี้เราก็สิเพิ่นแต่นำเบิ่งอันอันนั้นก็ของ
ถ้าถ้า ถ้าเออถ้าผู้หญิงเฮามันยังว่าสิไหลมาอันกองอยู่ในเสียในเนาะเคยเด้เคยขาดละไหลมากองอยู่เสียในเจ้าของ
อืม <coughs>
เล่าว่าปิดวงเขาเขาซื้อใส่จักห้าบาทสิบบาทก็เออ
โอ้คือสิบ่
แล้วสิไปแต่งลูกไผ่เด้นะ
คือคือสิบ่ได้อีกดอกคือ
เดี๋ยว
โอ้ยมื้อนั้นเห็นมันโพดบักลิ้นจี่เนาะอยากว่าซั่นว่าบอกพออยู่บอกมันเก็บลิ้นจี่มาขายให้บ่ซั่นดอก
เอามื้อนั้นเขาเอามาอยู่แต่มันบ่ได้หลายกันให้
เอามาอยู่ เอามาพวงเดียว
พะยิ
หนูซื้ออยู่บ้านโลละร้อยยี่สิบพู้นละเม็ดน้อยๆแต่ว่าแซ่บแซ่บ
อันนี้หน่วยใหญ่
แต่ว่าหน่วยใหญ่
หน่วยหน่วยบ่ปานใหญ่ดอกแต่ว่าในมันน่ะน้อย
หน่วยใหญ่นวลก็หลายเด้
แกซ้ำหน่วยบักม่วงอยู่
ๆอืม
ได้กินนำมีไร่บ่ให้มีไร่อยู่มีไร่ย่างมาก็ได้ให้มีไร่อยู่พะยมอดย่างมาก็ได้ให้อยู่มันเขาได้มาบ่หลาย
เห็นเห็นมันโพดพากันไปเก็บบักลิ้นจี่นะโอ้ยลูกไผ่พ่อใหญ่ยุทธคือบ่ <laughs> บ่คือบ่เอามาขายแน่นอนซั่นดอก
เออ
เขามาหลายอยู่มาประมาณยี่สิบสามสิบโลพุ่นล่ะ
เอาไปเขาก็เอาไปโรงพักนำแหน่หม้องเขาอยู่เอาไปไว้บ้านแหน่
เอามาฝาก
มันหลายแวะว่าติ
เออหลายแวะหลายหม้องแวะก็เลยบ่คู่กัน
แต่มันแต่มันขายคือฝากนะเว้ย หยุดเนื้อมองไปถึงนั้น
วันนี้เปียงเขาไปซื้อต้นละพันกว่าสองพันพะนะพากันบ่มีเวลาขาย
เขาไปซื้อต้นไง
นวลนวลหนาหนา
เก็บเอาเอง
อืม
อืม ซื้ออยู่บ้าน
มันบ่มีน้ำเด้
ซื้อวางไปงานอีพออยากหลายซื้อโลละร้อยยี่สิบ
แม่น เขามาเหมาต้น
เขาก็บ่ตีแล้วเขาก็เลี้ยวเบิ่งแล้วเขาก็เก็บบ่ลดเลยล่ะของอันของเฮา
อืม
เลือกต้นเอาโลดเนาะ
กับ ของเฮาเฮากับปลูกที่ไปซื่อๆแหม
มันนั่นบ่อันนี้เด้มันเฮาปอกแล้วบ่มีน้ำเด้มันเป็นเป็นนวลงามๆเลยเด้
เป็นนวลงามๆเลย
ลังลังต้นมันสิปอกออกแล้วน้ำแตกเนาะ
อันนี้กินได้สามหน่วยก็อิ่มไหม
ลังหน่วยจังซี่
อันนี้อันนี้มันไปใส่
แม่น อันนี้โอ้ย
อิหยัง
นี่อันแบบนี้
ดี ปอกออก
จักเลี้ยว
เอา
บ่อันนั้น เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
จีพีเอสมันบอกนี่ว่ามันมันสิไปเส้นนั้น
สำหรับคลิปนี้
คนทอง
สำบายดีพี่น้อง
เออว่าแม่น มันสิขึ้นไปใส่บ่มันตัดเข้าพุ่นแหมมันตัดเข้าเครื่องในพุ่นแหม